ครับสวัสดีครับผมนายกิติศักดิ์เข้าครอง วันนี้ผมได้เอาพระสมเด็จพระคลัง องค์ที่ ยี่สิบห้า เอาลงให้ท่านประดับรับชม และเทียบเคียง นะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ สิบเจ็ด เดือนมกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เอาทุกท่านได้ประดับรับชมว่าพระ ที่ผมเอาลงเผยแพร่ทุกท่านได้ประดับรับชมนี้ว่าเป็นพระ พิมพ์อะไรและเป็นเนื้อแบบไหนและมีมวลสารอะไรบ้างนะครับแต่พระองค์นี้ ที่ศึกษากันมานะครับเป็นพระ พิมพ์ จักรพรรดินะครับพระสมเด็จพิมพ์จักรพรรดินะครับเป็นพระสมเด็จระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ ที่ว่าได้แกะ ช่าง สิบหมู่นะครับได้ แกะแม่พิมพ์ถวายนะครับคือช่างหลวงนะครับเป็นพิมพ์ใหญ่ พิมพ์ใหญ่นี้เขาแต่ในบันทึกก็บันทึกไว้ว่า สร้างในวาระปีพศสองพันสี่ร้อยสี่ นะครับนะครับ เป็นพระพิมพ์จักรพรรดินะครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ นะครับสวยมากครับนะครับแล้วอยู่ในบันทึกของหลวงปู่คำนะครับที่ว่าเป็นเนื้อของเนื้อขาว อมเขียวตะไคร่นะครับนะครับ คือคาบตะไคร่อมเขียวคาบตะไคร่คือ ในมวลสารมีที่ท่านบันทึกไว้ว่ามี เนื้อ เนื้อข้าวสุกผสมปูนเปลือกหอยผสม ตะไคร่ใบเสมาตะไคร่รอบโบสถ์ตะไคร่ดินศักดิ์สิทธิ์น้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับมีส่วนผสมแล้วก็มีเกสรนะครับแล้วก็มี ผ้าหักแตกผ้ากำแพงเหล็กไหลผงไผ่ดำ มีผงวัตถุคุณทั้งห้าแล้วก็มี มวลสารศักดิ์สิทธิ์อีกมากมายนะครับนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับว่าเราจะลงขยายด้วยกล้อง หนึ่งพัน เอ็กซ์ ถึง หนึ่งพันหกร้อย เอ็กซ์ ถึง สองพัน เอ็กซ์ สองพันห้าร้อย เอ็กซ์ นะครับถ้าจุดไหนที่สำคัญสำคัญผมก็จะขยาย ให้ได้มากกว่านั้นนะครับให้ทุกท่านได้ประดับรับชมนะครับได้เทียบเคียงนะครับ ครับ แล้วก่อนจะขยายผมจะเอา ดูดแม่เหล็กดูครับว่า มี สามารถดูดแม่เหล็กได้หรือเปล่านะครับนะครับ สวยครับดูนะครับ มีประกันข้างเดียวนะครับนะครับ แล้วก็มี นะครับ สวยครับองค์ใหญ่สวยนะครับ สวยมากครับ ลองดูนะครับดูด้านหลังนะครับ คือเนื้อนี้มีมีหลายองค์หลายพิมพ์นะครับแต่ว่าบางทีใกล้ๆเคียงกันนะครับแต่ว่าตำแหน่ง ตำแหน่งมวลสารไม่เหมือนกันนะครับเพราะว่าพระเป็นพระที่ไม่ได้ใช้นะครับเขาเก็บไว้ดีมากครับ เก็บไว้ดีครับอยู่ในตู้เซฟอย่างเดียวครับ นะครับ พระนี้ดีมากครับสวยครับ เป็นพุทธคุณแรงนะครับมีพุทธคุณแรงมากนะครับทีนี้เรารู้ว่าพระเราพระเราเป็นพระแท้มีพุทธคุณแล้วเราต้องมาขยายดูเนื้อว่าข้างในมีมวลสารตามที่ที่บันทึกไว้หรือเปล่านะครับลองดูนะครับ ดูครับด้านข้างนะครับดู นี่ครับ ลองขยายด้วยกล้องหนึ่ง เดี๋ยว เดี๋ยวเอาเหล็ก แม่เหล็กดูดดูก่อนนะครับ ลองดูนะครับ ไหนมีไหมครับโอ้ยมีครับมีมีครับมีเบาๆค่อยๆโน้มลงมาเลยครับนะครับ ค่อยๆโน้มลงมาครับดูครับ ดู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 ครับน้องๆครับดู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 ครับเขามีมีครับมีครับแต่ว่ามีน้อยมากครับ นะครับเดี๋ยวผมลองอ่าเข้ามาแล้วครับมาแล้วครับ นะครับคือ คือเขาจะไม่ ดูติดเหมือนพระยุคยุคยุคปลายนะครับนะครับดูครับ จะมีนิดนิดนิดนะครับดูมีนิดนิดนะครับดูครับดู นิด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 ครับนิดนิดครับ ลองขยับนะครับนี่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  นี่ครับ ขยับขยับ อ่าติดแล้วครับโอเคครับ เดี๋ยวลงขยายด้วยกล้อง หนึ่งพันหกร้อยเอ็กซ์ นะครับ นี่ครับ ตอนนี้เราขยายด้วยกล้อง หนึ่งพันหกร้อย เอ็กซ์ นะครับตัวสโคปนะครับ เดี๋ยวถ้าตรงไหนมีมีที่เรา ว่า มองไม่เห็นมากเราก็จะขยายด้วยกล้องหนึ่ง สองพัน เอ็กซ์ สองพันห้าร้อย เอ็กซ์ ขยับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ นะครับนี่คือความเก่าขององค์พระนะครับ ความเก่านะครับ นะครับ อันนี้คือพระเขามีรอยลานรอยร้าวที่ ใบหน้านะครับพูดภาษาผมนะครับนะครับ แล้วก็มี ผงพุทธคุณทั้งห้านะครับผงทั้งห้ามีคราบแคลไซต์นะครับนะครับมีเศษ เศษเหล็กไหลผงไผ่ดำนะครับแล้วก็มี เล็กๆเล็กๆพวกนี้ครับคือ เกสรร้อยแปดนะครับและเกสร เกสรดอกบัวทั้งห้านะครับนะครับ ค่อยๆดูนะครับ ดูครับ นี่คือความเก่าของพระนะครับพระที่มีอายุมากกว่าหนึ่งร้อย ห้าสิบปีหนึ่งร้อยหกสิบปีนะครับ นี่ครับดูความเก่าขององค์พระนะครับ นี่ครับมีคราบลาคราบตะไคร่นะครับตามตำรานะครับต้องมีคราบตะไคร่นะครับคราบตะไคร่ใบเสมาคราบตะไคร่ดินรอบโบสถ์คราบตะไคร่คราบดินศักดิ์สิทธิ์น้ำศักดิ์สิทธิ์ครับคราบน้ำว่านนะครับ แล้วออกมาไม่รู้จะออกมาเป็นสีอะไรนะครับเพราะว่าเกิดจากธรรมชาติเฉดสีเราไม่รู้ครับว่าจะออกมาเป็นสีอะไรนะครับ แล้วก็จะมีคราบแคลไซต์นะครับเกาะ นะครับนี่แคลไซต์ต้องเป็นเกาะแบบนี้นะครับ ต้องเกาะแบบนี้นะครับเกาะนั่นหนาเป็นหินนะครับ พวกนี้ขูดไม่ออกครับเอาแปรงทองเหลืองถูไม่ออกนะครับ คือถ้าของของของแคลไซต์แท้นะครับถ้าเป็นแคลไซต์ทำขึ้นมาใหม่ก็คือเป็นพวก เป็นพวกเคมีเป็นพวก ไอ้คราบเกลือครับพวกนี้ เอาแค่ เล็บสะกิดก็หลุดแล้วครับนะครับ พวกนั้นคือเขาแค่ทำขึ้นมานะครับ นะครับดูครับนี่แคลไซต์แท้จะมีนะครับพอเขาเขาก่อตัวขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับตรงไหนขึ้นเยอะเขาจะมาเป็นเม็ดอย่างนี้ครับนี่คือเม็ดพระธาตุนะครับเป็นก้อนเม็ดลอยขึ้นมาบนครับเป็นเกาะนะครับเป็นหินนะครับแล้วก็มีพังผืด เส้นเต็มไปหมดนะครับนี่คือแล้วก็มีคราบราคราบตะไคร่คราบน้ำศักดิ์สิทธิ์ดินศักดิ์สิทธิ์คราบน้ำอ้อยเคี่ยวคราบอะไรเต็มไปหมดนะครับนี่นะครับคือ พระที่มีอายุมากกว่าหนึ่งร้อยหกสิบปีนะครับแล้วทีนี้เรามาดูรอยลานนะครับความเก่าขององค์พระต้องมีรอยลานรอยร้าวมีหลุมมีบ่อมีมีสูงมีต่ำนะครับมีเป็นชั้นๆนะครับนะครับ นี่ครับลองดูแล้วกันครับนี่ครับ นี่ครับมีสูงมีต่ำนะครับดูครับเห็นไหมครับ นะครับมีรอยลานรอยร้าวมีคราบแคลไซต์วิ่งทะลุวิ่งเกาะเพื่อจะปิด รอยลานนะครับดูครับนี่นะครับ ทีนี้เราก็ดูมวลสารแล้วก็รู้ว่าพระนี้เก่ามีรอยลานรอยร้าวนะครับมีเรียบร้อยแล้วทีนี้เราก็ดูหามวลสารให้เจอครับในองค์พระมีมวลสารตามบันทึกหรือว่าก็คือมีเหล็กไหลผงไผ่ดำมีพระหักแตกพระกำแพงมีคราบแคลไซต์คราบดินคราบดินศักดิ์สิทธิ์น้ำศักดิ์สิทธิ์นี่ครับนี่เจอแล้วครับนี่อันนี้คือ พระหักแตกพระกำแพงนะครับนี่แคลแคลไซต์คราบลาคราบตะไคร่คราบดินศักดิ์สิทธิ์น้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับก็คือคราบน้ำอ้อยเคี่ยวนะครับนี่ต้องมีนะครับ เราต้องหาให้เจอนะครับตามบันทึกนะครับ เราต้องมีความเก่านะครับต้องมีความเก่านะครับ คือเราดูอะไรเราต้องดูจากความเป็นจริงนะครับดูจากความจริง เราจะเราต้องดูให้ได้นะครับความเก่าเป็นยังไงนะครับดูให้ออกถ้าดูของเก่าเป็นดูความเก่าเป็นเราก็จะดูพระสมเด็จวัดระฆังเป็นนะครับนี่ครับ นี่ครับนี่คือแคลไซต์นะครับแคลไซต์นี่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 แร่นะครับเม็ดแร่ถ้าบางทีเขาก็เรียกว่าสีอย่างนี้เขาจะเรียกว่าผงสิทธิคุณนะครับผงสิทธิคุณนะครับเป็นเม็ดแร่เป็นเม็ดแร่หลายๆอย่างเป็นหินศักดิ์สิทธิ์นะครับที่ท่านนั้นนำมาบดมาตำลงมาในส่วนผสมนะครับนะครับแล้วก็ผงพุทธคุณทั้งห้านะครับนะครับอันนี้คือแคลไซต์นะครับนี่พระหักแตกพระกำแพงลงมาข้างล่างนี่ครับ นะครับ คือ นะครับบางครั้งผม แต่ปีนี้ผมจะบอกให้หมดนะครับบอกให้หมดผมก็เอาผมเอาผมก็จะขยายกล้องชัดๆให้ดูครับเพราะปี ครั้งแรก YouTube แรกๆผมเอากล้องแค่ของจีนครับของจีน หนึ่งพันหกร้อย เอ็กซ์ ของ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 ไม่แท้นะครับว่าเหอะ ตัวเล็กๆนะครับขยายลงให้ดูนะครับเมื่อ คลิปแรกๆที่ที่ผ่านๆมาตั้ง เมื่อ แรกๆครับประมาณเกือบร้อยร้อยคลิปแรกๆครับ แต่มายุคหลังๆเนี่ยผมใช้กล้องดีเลยครับเพราะ เอากล้องดีอย่างดีให้ท่านสั่งนำมาเข้าเอามาลงให้ทุกท่านได้ประดับรับชมได้ได้ ได้เรียนได้ศึกษานะครับเพราะว่าเข้ามาดูเป็น สองพัน กว่า ตามมา สองพัน กว่าแล้วครับ นะครับผมก็ต้องเอาของที่ดีให้ลงให้ทุกท่านนะครับดูแคลไซต์เขางอกขึ้นมาครับเป็นเส้นนะครับเนี่ยแล้วต่อไปเขาจะเป็นก้อนนะครับเนี่ยพวกนี้ครับเป็นก้อนนะครับเนี่ยเริ่มปิดรูแล้วครับเนี่ย เริ่มจะปิดรูนะครับนี่คือธรรมชาตินี่พวกคราบราคราบตะไคร่นะครับ นะครับธรรมชาตินะครับเพราะภาพพิมพ์นี้เป็นภาพเนื้อลา มีลา มีคราบราคราบตะไคร่คราบ นะครับเพราะว่าจะเป็นสีลักษณะนี้ครับแต่ว่ามีความลานความเล้ามีไม่เหมือนกันนะครับไม่เหมือนกันนะครับแต่เหมือนคล้ายๆกันนะครับคล้ายๆกันเพราะว่าพระเฉดนี้ต้องเป็นเนื้อแบบนี้นะครับ นี่ครับดูครับนี่ นี่ครับ ดูครับนี่ครับ ดูไว้ครับนี่คือคราบน้ำอ้อยเคี่ยวดำๆครับเขียวๆพวกนั้นคราบคราบราคราบตะไคร่ครับแคลไซต์นะครับดูครับนี่แหละครับเราจะได้ดูให้ชัดเจนครับ นี่จากความเป็นจริงพระสมเด็จคลังต้องเป็นอย่างนี้นะครับ ครับจากความเป็นจริงครับเพราะของทำขึ้นมาใหม่ทำไม่ได้นะครับเดี๋ยวคือต้องอายุอย่างเดียวครับอายุครับ อายุอย่างเดียวนะครับคือความเก่านะครับดูครับ นี่ไหมครับดูครับ พระเขาหักหลุดออกไปแล้วครับเขาแตกนะครับ ช่วงนี้เขาหลุดเป็นรูนะครับเป็นหลุมเป็นหมดแล้วเป็นบ่อนะครับนี่ครับเขาแตกเขาลอยลานลอยล้าวแคมไซด์เขาทับถมหมดแล้วครับแล้วตรงนี้เป็นหลุมใหญ่นะครับแล้วแคลไซต์คือขึ้นมาปิดทับแล้วครับนี่ครับเป็นเป็นเป็นสูงเป็นต่ำนะครับนะครับมีสูงมีต่ำไหมครับเห็นไหมครับคือแคลไซต์เขาปิดรูแล้วครับปิดหลุมแล้วครับนี่แหละครับ นี่คือพระสมเด็จคลังเขาบอกว่าเป็นพระที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วงอกได้นี่ครับในคนโบราณเขาบอกพระงอกได้นี่ครับ ดูครับเป็นเกล็ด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 ตามแขนท่านนะครับครับเป็นเม็ดๆนั่นคือแคลไซต์นะครับ แคลไซต์นะครับแคลไซต์นะครับคือพระเขาเป็นหลุมไปนะครับเป็นหลุมครับแคลไซต์เขาเกิดงอกขึ้นมามาปิดมาปิดคือมาสร้าง มาสร้างอพังผืดขึ้นมาเหมือนเหมือนตัวเราถ้าเป็นแผลนะครับเป็นมีดบาดเป็นอะไรเป็นแบบเขาก็จะสร้างพังผืดขึ้นมามาก่อตัวปิดเหมือนเดิมครับเห็นไหมครับปิดเรียบร้อยอันนี้ปิดเรียบร้อยนะครับแต่ว่าเนื้อจะไม่เหมือนเนื้อพระนี่เนื้อพระนี่แค่เนื้อพระอันนี้คือแคลไซต์ปิดแล้วครับพวกนี้แคลไซต์แคลไซต์แคลไซต์อันนี้พวกคราบราคราบตะไคร่นะครับนะครับ นี่ครับวิธีดูแยกแยะง่ายๆครับแยกแยะให้ได้ครับ นี่ครับสวยจากธรรมชาตินะครับดูครับ นี่ครับความเก่านะครับธรรมชาตินะครับ ดูครับ อันนี้เราจะดูความเก่าอย่างเดียวครับนะครับพวกมวลสารเล็กๆไม่ต้องดูแล้วครับเพราะมันมีอยู่แล้วครับคือเราไม่ได้เจาะเราไม่ได้เจาะเราจะดูมวลสารใหญ่อย่างเดียวครับ นะครับดู ดูมวลสารสำคัญคือเหล็กไหลผงไผ่ดำภาคแต่พระกำแพงนะครับผงพุทธคุณทั้งห้าพอครับนะครับ เพราะว่าพวกนั้นเป็นธรรมดาอยู่แล้วครับเพราะพุทธคุณเนี่ยเหล็กไหลผงไผ่ดำนี่ครับนี่ครับ เหล็กไหลผงไผ่ดำนะครับภาคแตกพระกำแพงนะครับพวกนี้พวกของที่ศักดิ์สิทธิ์ของที่ ที่สมเด็จพระที่ของที่หายากนะครับ นะครับ นี่ครับความเก่าของพระนะครับ ดูครับความล้านความเก่านะครับ นี่คือธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติขององค์พระนะครับ ความเก่าความสวยนะครับ ภาพลาครับตะไคร่ โอ้ยสวยมากครับนี่ครับ นี่สวยมากครับพระหักแตกปากกำแพงนะครับ นี่ครับพระหักแตกปากกำแพงนะครับนี่ครับ นี่ครับ นี่คราบน้ำพวกกล้วยกล้วยกล้วยหอมจันทร์นะครับเรื่องเหลืองนี้กล้วยหอมจันทร์นะครับพวกกล้วยหอมจันทร์กล้วยน้ำกล้วยน้ำว้ากล้วยพวกขนุนนะครับจะออกแบบนี้ครับเขาเอาทั้งเปลือกตำนะครับนะครับ นะครับจะออกแบบนี้ครับ คือมันต้องมีตามบันทึกนะครับ ตามบันทึกนะครับบันทึกก็บันทึกอะไรไว้เราต้องเข้าไปศึกษาดูครับนี่ครับแคลไซต์ทับถมหมดแล้วครับ ครับทับถมหมดแล้วครับ นี่ครับสวยครับ หัวพระพิมพ์ใหญ่นี้สร้างพระพิมพ์จักรพรรดิเนี่ยสวยมากครับเนื้อแบบนี้ถึงว่าสุดยอดแล้วครับ พิมพ์โบราณนะครับนี่ครับสวยมากครับ พระพิมพ์จักรพรรดิสวยสวยจริงๆองค์นี้ครับ ไปอยู่ใครมีแต่ความสุดยอดนะครับสุดยอดนะครับ นะครับสุดยอดดีดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังนี่ครับดูครับดูงอกขึ้นมาเลยครับเห็นไหมครับเรียกพระงอกให้ดูพระงอกครับงอกขึ้นมาครับ ดูครับ นี่ครับ ดูพระงอกนะครับนี่งอกเห็นไหมครับเห็นไหมครับเขามีสูงมีต่ำไม่เท่ากันครับนี่เห็นไหมสูงขึ้นมาครับงอกขึ้นมาครับแคลไซต์ก็เป็นสีอย่างนี้ครับเนี่ยถ้าเรามีกล้องแบบนี้เราจะดีเราจะรู้ว่าแคลไซต์เป็นงอกขึ้นมาอย่างนี้จริงๆแล้วแล้วก็เป็นเกล็ดเป็นเป็นชั้นๆอยู่ด้านในในตัวนะครับแน่นความแน่นแล้วก็เป็นหินนะครับแล้วก็นี่ครับเป็นชั้นๆหมดเลยครับพวกนี้เห็นไหมครับเป็นชั้นๆหมดเลยครับคืองอกเป็น คือไม่เสมอกันครับไม่เห็นไหมครับไม่เหมือนกันครับดูครับคือมีสูงมีต่ำนะครับอันนี้เขาเป็นหลุมใหญ่ๆนะครับเขาปิดขึ้นมาจนจะหมดแล้วครับเนี่ย ปิดแล้วปิดเกินขึ้นมาอีกนี่เนื้อพระนะครับปิดงอกขึ้นมาสูงกว่าสูงกว่าองค์เนื้อพระนะครับ นี่เรียกว่าพระงอกครับงอกด้วยแคลไซต์นะครับแล้วในแคลไซต์ก็มีคราบคราบน้ำอ้อยเคี่ยวคราบอะไรแล้วแต่เขาจะมากองรวมมันนะครับแล้วแต่กันเป็นเฉดอะไรเป็นจากจากธรรมชาตินะครับ นี่คือวิธีการดูนะครับวันนี้ผมจะขยายลึกถึง สองพัน สองพันห้าร้อย นะครับตรงไหนที่สำคัญเนี่ยจะขยายให้ดูนะครับ นะครับนี่นี่อะไรครับเดี๋ยวขอดูหน่อยครับ ขาวๆนี้นะครับ นะครับขอดูนะครับ โอ้นี่เป็นผงวัตถุคุณทั้งห้านะครับอยู่ด้านในนะครับแล้วด้านนอกเป็นแคลไซต์ทับถมอีกทีหนึ่งนะครับ นะครับ เนี่ยเราจะตอบรู้ทันทีครับ นะครับ นะครับ มีเม็ดสีฟ้านะครับสีเขียวสีฟ้านะครับ ดูครับ เป็นชั้นๆไม่เหมือนกันนะครับนี่นะครับคือพระสมเด็จระฆังจะเป็นอย่างนี้นะครับ ครับ แล้วต่อไปก็ดูองค์ต่อไปนะครับ นะครับให้ดูคร่าวๆนะครับ เนี่ยสวยครับดู เดี๋ยวต่อไปก็ดูองค์ต่อไปนะครับดูครับ นี่ครับเขาก็งอกขึ้นมานี่งอกขึ้นมา มีสูงมีต่ำเปลี่ยนแปลงทางโครงสร้างทางกายภาพสูงขึ้นมา ตอนแรกผืนผืนเรียบๆแล้วพระเขางอกขึ้นมาเขาสูงกว่าครับเขาเปลี่ยนแปลงทางโครงสร้างกายภาพนะครับแล้วก็มีสูงมีต่ำแล้วรูเนี่ยรูเนี่ยเนี่ยเขาเริ่มปิดจะหมดแล้วครับนะครับเนี่ยนี่เขาปิดจะหมดแล้วครับเหลือนิดเดียวนะครับนี่เขาปิดหมดแล้วครับนี่เขาปิดหมดแล้วครับ ที่ลานๆเขาปิดหมดแล้วนะครับนะครับ นะครับ ครับธรรมชาติครับดูครับ โอเคมีภาคแตกเศษภาคแตกเยอะมากเลยครับ ครับ โอ้นี่มี มีใยฝ้ายเลยครับเนี่ยใยผ้าเลยครับเนี่ย เส้นใยผ้า นะครับ ครับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ครับครับสวัสดีครับ